อันนี้ ได้ผักชะอมมาแล้ว มาเกี่ยวไข่จ้ะ ได้ประมาณเท่านี้แหละที่เด็ดมา เจียวไข่ ใส่ไข่นะคะ ใส่จักฟองดิ สองฟองบ่พอบ่เดี๋ยวคนเบิ่งกัน เฮาควรจะสับผักชะอมเป็นชิ้นเล็กๆเนาะอันนี้มันใหญ่เกิน ใส่อีกก่อน แล้วก็ แล้วก็ใส่น้ำปลา ไปนิดนึง ใส่เท่านี้พอ ใส่ช้อนเดียวก็เค็มแล้วเนาะ ตีให้เข้ากัน ทีนี้เราก็จะไปเจียวเลย เดี๋ยวตั้งน้ำมันใส่กระทะนะคะแป๊บหนึ่ง เทน้ำมันใส่ จวดจวด ไปแรงกันไปไหม แล้วก็จับไข่ขึ้นมา จับไข่ขึ้นมา เอาไว้วางไว้ตรงนี้ แล้วเราก็หาตะหลิว โอ้โห มืออาชีพหรือมือสมัครเล่น ไม่บอกก็รู้ ไม่บอกก็รู้ ว่ามือไหน รอให้ชะอมสุก กลับไปกลับมา โอ้โห น่ากินนะเนี่ย ไม่บอกก็รู้ ว่าน่ากินสุดๆ น่ากินไหมคะ น่ากินน่ากิน ต้องรอให้ผักผักสุกก่อนนะ แต่ไข่ได้แล้วล่ะ แต่กลัวผักไม่สุก นี่ไข่มันได้แล้ว แต่ผักข้างในมัน เราต้องทำให้ผักมันสุก โอ้ รอบนี้น่ากินน่ากิน แต่เนี่ยข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะ การใส่ผักแช่อมก็เป็นอย่างนี้แหละ ทำให้ผักมันสุกก่อน น่ากินน่ากิน น่ากินที่สุด โอ้โห ไม่บอกไม่รู้เนี่ย ว่าฝีมือ น่ากินน่ากิน กลับอีกกลับอีก โอ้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 ย โอ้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 ย เสร็จละ ปึ๊บโอ้ย น้อง ได้แล้วกว่าจะได้ออกมา นี่ น่ากินน่ากิน น่ากินที่สุด นี่ ว้าว หามุมที่ไม่ค่อย มันดำเฉยๆนะมันไม่ได้ไหม้ มันไม่ได้ไหม้เลย รายการต่อไปเขาเรียกว่าชื่นชมผลงานนะคะ ใช้เวลา นานนะ หอม ข้าวสวยสักจาน แซ่บ เดี๋ยวชื่นชมผลงาน แซ่บบอกว่าแซ่บแซ่บก็แซ่บแล้วนะแซ่บ บ๊ายบายกินก่อน